รสมือเมียวันนี้ขอนำเสนอเมนูลาบหมู เมนูอีสานทำง่ายรสแซ่บหอมกลิ่นข้าวคั่วและมะนาว หนังหมูกรุบๆตับและไส้เครื่องแน่นจุกๆไปเลยครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับนำหมูสับมารวนใส่ผงปรุงรสหมู เมื่อหมูสุกเทใส่ชามผสมได้เลยครับ ใส่หนังหมูและเครื่องในที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยหอมแดงซอย พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองใหม่ๆ หอมมากเลยครับ ใส่ผงชูรสและน้ำปลา บีบมะนาวความเปรี้ยวตามชอบเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย และใบสะระแหน่ที่ซอยรวมกันไว้ครับ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน สีสันสวยน่ารับประทานมากๆเลยครับ จัดเสิร์ฟใส่จานกินคู่กับแตงกวาเย็นๆ ตกแต่งให้สวยงามด้วยใบสะระแหน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูลาบหมู เป็นเมนูที่แซ่บและแสนจะง่าย ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากันที่สุดเลยครับ